เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยเข้าสู่ map ใหม่ในเซิร์ฟ mc-skin.net นะฮะ โอ้โห map ใหม่นี่สวยจริงดูสิครับ มัน map อะไรวะเนี่ย ไอ้ยะ map อะไรเนี่ยเพื่อนให้ตายเถอะ นะครับ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเพื่อนนายรู้สึกต่อเร็วเดี๋ยวนะ อันนี้นายบิดแล้วเหรอ บิดมันต้องกดย่อด้วยใช่ไหมนายทำไมนายบิดแบบนั้นล่ะเพื่อน เดี๋ยวนะมันจัดว่าเด็ดจริงๆนะเพื่อนนะแบบนั้น โอเคเดี๋ยวผมทับ shop ก่อนนะครับ ทับ shop รอบนี้ผมต้องทับ shop นะครับ เพราะว่า มันมีคนมียศ <laughs> นะมันน่าจะโหดน่าดูแล้วเขาก็น่าจะทับ shop เหมือนผมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทับ shop ไปเลยเพื่อความได้เปรียบนะเพราะเขามียศไงยศ legend เลยนะเว้ยโหดสัตว์รัสเซียนะครับยศนี้ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ทับ shop ก่อนแม่งนะครับ <laughs> ก่อนที่นั่นไงมันมาถึงแล้วชิบหายแล้วมึงเอ้ยชิบหายชิบหายโอเคสวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยเพื่อน Stick of two ครับ stick of two โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะเพื่อนนะปั๊บปั๊บสวย ปั๊บปั๊บสวยสวยสวยโอ้โหตายจนได้ว่ะเดี๋ยวนะ นี่ก็ได้เหรอโอ้โหเอ้ยมันก็ได้ของดีเกินตั้งแต่แรกนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ได้ของเทพๆนะครับผม แต่ว่าโคตรเซ็งเลยนะครับที่แบบ เฮีย แตกอะครับเสียดายของนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่มีใครได้ไปก็โอเคครับ ก็มีเราได้นะก็มีเราได้แล้วก็ เอาหมวกมาใส่หน่อยแล้วกันนะโอเคหมวกสีเขียวลายพรางดี เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะ ยังไงแล้วทุบเตียงให้เขาทำไมเนี่ยฮะเพื่อน เหมือนอยากให้เขาชนะอ่ะเพื่อน ใจเย็นนะครับผม โอ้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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหไอแดงเดี๋ยวมึงเจอกูนะโอ้โหอะไรวะ เพื่อนเอ้ย ปับ ปับปับ โอเคแล้วก็ ทำ pickaxe ของเรานะครับ คือมันได้ทันอูแล้วมันแบบ easy ครับทุกคน เราไม่รู้จะทำยังไงนะครับโหเตียงแตกตั้งแต่เริ่มแล้วเสียเปรียบมากๆเลยนะครับผมคือโดนลุมอะครับเพื่อนเดี๋ยว <laughs> โอ้ไงดีวะ กะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด โอ้ตายแล้ว ปรับสวย กินเข้าไปครับเรายังไม่มีบล็อกเลยนะเพื่อนเราวางบล็อกรัวๆนะครับผม โอเคแล้วก็วาง ender chest ไว้ตรงนี้นะครับตรงกลางเดี๋ยวเราค่อยไปวาง ender chest ก็ได้ ฟาร์มมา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 เดี๋ยวผมไปกลางนะครับ โอเคได้เหล็กมา3ก้อนแลกเป็นทอง เอาทองไปแลกเป็น เนี่ยครับยาสเต็ง กินเข้าไปมันมีธนูไงคือแบบไอ้เหี้ย เสียเปรียบพวกธนูมากนะครับผมแต่ก็นะ โอเคโอ้โดดเกือบตกแล้ว โอ้เดี๋ยวไอ้นั่นฟาร์มเยอะเกินไปแล้วนะจ้านายจ้า ฟาร์มเยอะเกินไปแล้วนะจ้านายจ๋าโอ้โหเลือดไม่ลดโอ้โหเดี๋ยวนะเลือดมึงทำด้วยอะไรเดี๋ยวนะ <laughs> โหดเกินแต่ละคนนะครับ ตายสิวะ มาฟาร์มของผมไปนะครับฟาร์มเรื่อยๆเมื่อยก็นั่งนะ ตายเถอะนะครับ ป้าบอันนี้อะไรกุลลักอะไรวะเนี่ย ให้ตายสิกล่องไม่โชคดีเลยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนเราไปบุกสีเขานะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเนียนอย่างนี้ก็ได้เหรอนั่นไงแตกหนึ่งสวยพี่สวยยอมสละชีพเพื่อชาตินะครับผมคนคนนี้ ต้องชื่นชมในความเทพของเขาซะแล้วอู้ดาบของใครเนี่ยโอ้โหข้างบนก็มีเหรอ จัดว่าเด็ดนะครับเพื่อนๆ ข้างบนก็มีนะครับผมเฮ้ยนายเอานี่ไปนายเอานี่ไป อู้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหโอ้โหเอามาแต่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนจัดไปไฟกระพริบ เฮ้ยอันนี้หมวกอะไรวะเฮ้ยเอามาใส่หน่อย นี่จัดไปเรามีหมวกใหม่นะครับหมวกสีน้ำเงินนะครับเราจะแบบเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ฟาร์มข้างบนนี้ก็ได้นี่หว่าครับเราไม่ต้องลงไปข้างล่างแบบไปเสี่ยงบวกกับเขา นะครับผม ไปทุบเลยทันที อะไรวะโดน damage แบบนี้เนี่ย ไม่น่าเลยโอเคครับขอบคุณมากเพื่อน มันขึ้นมาแล้วหรือเปล่าวะโอเคสีเขียวเรายึดกลางเลยนะตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะสีเขียวสีเราไปนะฮะสีเรานะตกใจหมดนะครับสีเขียวยึดกลางผมไม่เชื่อสายตาตัวเองนะ <laughs> ไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับผมว่าสีเขียวจะยึดกลางได้จังไดอะไรแบบนี้ โอ้ของเยอะมากๆเลย โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมกลับฐานก่อนนะ จะได้เอาทองไปแลกของเทพๆใช้กับคนอื่นเขาบ้างครับ ไป let's go เพื่อนๆอย่าตายก็พอนะสีเขียวเรายังอยู่ครบนะครับ อ่ะเดี๋ยวอยู่ครบได้ไงวะเมื่อกี้มึงก็ ไปหลอยเตียงเขาแล้วก็ตายไม่ใช่เหรอเฮ้ย มันเป็นช่างเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์จริงๆเลยเพื่อน20โอเค ธนูอีกหนึ่งสวย โอเคเพื่อนครับ เราจะแลกอะไรให้เพื่อนดีวะ เราให้นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมเก็บของแลกชุดเกราะให้เพื่อนแล้วกันเพื่อชัยชนะอันสวยงามของเราเนี่ย โอ้โหแลกได้เป็นล้านเดี๋ยวนะปั๊บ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  เอาไปอีกเอาไปอีก จัดไป โอเคครับเก็บเอารัวๆเลยนะแลกเกราะให้เพื่อนเลย <laughs> แลกเกราะให้เพื่อนอย่างนี้ก็ได้เหรอต้องได้ดิครับโอ้ย ระดับเตียงพังแบบนี้แล้วนะครับผม <laughs> เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อชัยชนะอันงดงามนะครับ เนี่ยสวยพี่สวยเลยใช่ปะล่ะปราบ22โอ้โหเดี๋ยวนั้นได้เยอะจังวะ เมื่อกี้กี่ชุดเองนะ3กว่าชุดเองนะ โอ้สุดยอดสุดยอดไปเลยใช่ผมจะได้แลกระเบิดได้ง่ายๆด้วยครับจะว่าไป ดาบโอเคดาบเดี๋ยวทำไมผมทิ้งดาบเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน ปาบ17ก้อนปาบเป็น5ก้อนสวยเอาดาบนี้มา โอเคครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแล้วก็กินยา damage ไป แล้วก็กินยา speed ไป เราเป็นนักปั๊มยานะครับผมนักปั๊มยา โอเคเราจะชาร์จ lucky block ต่อกันนะครับเพราะว่าแบบ <laughs> นะครับบล็อกซ้ายต่อมันก็นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไปบวกแม่งเลยแล้วแต่สีแดงเท่านั้น แค่สีแดงเท่านั้นแล้วโอ้สีแดงกำลังจะกลับฐานไม่ให้กลับหรอกนะจะแตกไปนะครับผม ระยะนี้โอ้โหสวยนะมันเหมือนแก้วน้ำอะครับจะว่าไปใช่ไหม โอ้แล้วตรงกลางอลังการมากครับทุกคนครับดูสิครับผม ผมช่างเป็นอะไรที่สวยสดงดงามจริงๆโอ้โหโอ้โหเขาใส่กันแล้วเขาใส่กันแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหยังไงยังไงไปตีเพื่อนเราทำไมนี่ก็ตีเขาไม่โดนนะครับไม่เป็นไรเพื่อนๆเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเก็บแอปเปิลทองมา ปาบ ปาบเพื่อนๆเก็บไปนะครับผมแอปเปิลทองนะครับผม กินไปเพื่อเพิ่มพลังนะครับโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเสียงใครกินอะไรวะ โอ้โหมันมีธนูคือกันเด้อครับเด้อปรับ1เม็ดอ้าวอเล็กโทษที อเล็กจะขุดให้เรานะครับเมื่อกี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเรามี stick เทพอยู่ใช่ไหมขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วโอ้โหอย่างเด็ดโอ้โหตุ้ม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 ไปโค้งกันนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ย เพื่อนที่อยู่ข้างล่างตายแล้วใช่ไหมน่าจะตายแล้วนะครับผมไม่น่ารอดนะผมคิดว่า เอาไงดีเพื่อนวิธีชนะของเราก็แค่การ ก็คือการแบบเอา Ender Pearl ไปปานะครับแล้วก็วาร์ปเข้าไปนะครับเราแทบจะไม่มีวิธีเข้าไปครับยกเว้นวิธีนั้นนะ ไปปั๊มยารอเลยนะครับผม โอเคสวย ถ้าค่ายธนูได้เรื่องมันก็จบนะครับเอาจริงๆ โอ้ดาบเพชรไม่เอาผมชอบดาบนี้มากกว่าตีแล้วมัน knockback นะ ยิงแม่งเลยเอาโดน <laughs> โดนใครด้วยวะนั่นน่ะ ยิงขี้ดาวแบบนี้ก็โดนเหรอครับ มันมีธนูธรรมดานะไม่ได้ธนูเทพอะไร อ่ะถ้าเกิดเขาแบบไม่ให้เราเข้าสะอาดนะครับแล้วก็ฟาร์มสิครับรออะไรนะ ได้เถอะอ่ะผมจะบุกแบบไม่มี Ender Pearl แล้วกันนะฮะเพื่อให้แบบยุติธรรมต่อเขานะครับผม โอเคจัดไปไฟกระพริบ ป้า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  ยานี้ก็จัดว่าดีเหมือนกันนะครับ ทุบมารัวๆเลย ได้อะไรวะเนี่ยแต่ละอย่าง ก็โอเคอยู่นะครับ ทุบ วินเวียนศีรษะโอเคได้บล็อกเพิ่มได้อะไรเพิ่มเต็มไปหมดเลยครับ สวยงามมากก็วางบล็อกไว้ตรงกลางแล้วก็เราเก็บของที่เราไม่จำเป็นเก็บไว้ในนี้นะ โอเคเผื่อเราตายถ้าเพื่อนเรายังอยู่ได้เคสที่ฐานก็มีไปเปิดเอาอะไรแบบนี้ โอ้ตึ๊บเลยตอนนี้ผมตึ๊บเลยครับทุกคน อยากได้หัวใจเพิ่มอะครับสัก4หัวใจนะเป็นอะไรที่ดีนะครับ โอ้ตกใจนึกว่ามันมานะครับเมื่อกี้เพื่อนเรา ตายเถอะ ฟาร์มมาครับ เพื่อนน้องชนะนะแมปใหม่เนี่ยต้องชนะนะครับผมอยากบุกแบบไม่มี Ender Pearl วะ ถ้าบุก Ender Pearl ก็ได้นะครับแต่ไม่เอาดีกว่านะครับ เนี่ยเราจะไม่ทับช็อปนะไม่ทับช็อปเปลืองเงินนะครับเปลืองเงิน บางคนบอกว่าไม่ทับช็อปอะไรตอนแรกมึงก็ทับใช่ไหม <laughs> เฮ้ยผมก็นึกว่าคนอื่นเขาทับเหมือนกันนะครับเราต้องสร้างความได้เปรียบดิครับเอ๊ะ จัดแล้ว โหดูหัวใจผมเพิ่มโคตรเยอะนะครับสวัสดีจะวัดเดทีดอร์ คือจะทำยังไงดีวะถึงจะเข้าฐานมันได้เนี่ย เดี๋ยว ธนูไฟแม่งบักเดี๋ยวนะ เราจะสร้างเป็นแผ่นดินของเราเลยนะครับ โอ้โหอเล็กแม่งก็ขุดให้เราจัดว่าดีจริงๆเพื่อนเอ้ย โอ้โหมันได้ธนูไฟตั้งแต่ตอนไหน โอ้ ก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ โอเค พี่แกจะชนะให้ได้เลยใช่ไหมอะไรแบบนี้ นะครับผม โอเคเราก็จะต่อบล็อกไปนะ ยิงมาเลยฮะโอ้ผมคิดว่ามันธนูไฟนะครับเราก็เลยต้อง ผมคิดว่าเราควรไปเกาะข้างๆนะครับแล้วก็ ไปแลกของมานะครับ instant speed สวยเอา speed ก่อนแล้วกันนะผมต้องรีบวิ่งไป โอเคถ้าเพื่อนผมตายก็แสดงว่าผมเสียเปรียบแล้วนะขออนุญาตทับช็อปแต่ว่าเพื่อนยังไม่ตายเราก็ยังไม่ทับนะครับผม โอเคเราต้องหาความได้เปรียบนะครับในการชนะครั้งนี้ ฟาร์มมาโอ้โหของเรืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ เยอะเกินนะครับโอ้โหแลกระเบิดได้กี่ลูกวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะแลกอะไร คิดก่อน เอาเป็นรองเท้ากันตกแล้วกันนะครับผมใส่เข้าไปแล้วก็หมวกขอหมวกดีๆนะครับหมวกของยศนี้เลย สวยครับ ก็ยังไงดีที่เหลือก็แลกทองหรือแลกอะไรดี นี่มาแลกทองแล้วกันแล้วก็ที่เหลือแลกระเบิดนะครับ แล้วก็แลกธนูเทพไปฝากเพื่อนนะครับผมนี่มีการฝากกันด้วยนะครับระยะนี้ เพื่อนเรายังไม่ตายนะโอเคเพื่อนยังไม่ตายครับผมโอเคเผื่อเราผมตกนะครับ จะได้กลางร่มนะ เพื่อนเราอยู่ไหนวะ ฮัลโหลเพื่อนเราก็มีธนูเทพแล้วนี่หว่าเอามาฝากเพื่ออะไร ตายเถอะ นายเอาไปธนูเทพนะนายนะ ระเบิด49ลูกโอ้ my god dude โอ้ my god ตกใจธนูแม่งย้อยมาแต่ไหนนะครับ อ๋อคือมันยิงผมแล้วผมไม่ตกไงรองเท้าช่วยผมนะครับ คือพวกนั้นมันหายไปไหนหมดแล้ววะ โอเคเรามีรองเท้ากันตกแล้วนะครับจุดนี้ เราก็จะต่อไปหาพวกแม่งนะครับ โอเค โอ้มันจะยิงเราแป๊บนึงนะถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน เรารู้ว่านายมีรองเท้ากันตกแต่ว่ามันก็แรงอยู่นะบางที โอเคกินยานี้เสริมเข้าไปครับเพื่อนเอาชนะให้ได้นะ โอ้เจ็บอยู่คือกันเด้อจาน ถ้ามันยิงติด2นัดพร้อมๆกันมันก็แย่เหมือนกันนะครับ โอเคกลับกลับกลับถอยถอยถอย fall back fall back dude ไม่โดนวะเฮ้ย ไม่โดนวะ The heck What the heck แตกไป1เม็ด1เม็ด1เม็ด1หน่วยครับผม เดี๋ยวนายยิงจนธนูนายพังแล้วเหรอเดี๋ยวนะ เจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ <laughs> เดี๋ยวมีแต่จะตายนะครับผมระยะนั้น อะไรวะเนี่ยตายเถอะ โอเคถอยมาก่อนนะครับธนูแรงอยู่ธนูแรงอยู่ต้องแอปเปิลทองรัวๆนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนอีกเม็ดเดียวแตกเดี๋ยวนะ โอ้โหเกือบตายแล้วกูโอ้โหซ่ากับมันเกินนะครับ ระยะนี้ประมาณ3นัดน่าจะแตกนะครับ แรงอยู่ แรงมากๆเลยแหละครับเราจะชนะเขาได้อย่างไรเนี่ย ก็ตอนนี้คิดออกก็แค่แบบต่อไปตรงกลางนะครับไม่มีอะไรมาก ได้เถอะของที่ฐานน่าจะเยอะนะใช่ไหม แล้วก็ผมจะแลกอะไรดี แลกนี้แล้วกันนะ แล้วก็เป็นยาพวกนี้แล้วกันครับ ที่เหลือก็จะเอาเป็นยานี้ครับยารีเจนช่วยชีวิตนะ ทิ้งนี้ออกไป อ๋อตอนนี้ยาก็จะเต็มตัวแล้วนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทิ้ง lucky block ออกไปดีกว่าครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้มาแปลงเป็นเหล็กจากนั้นเหล็กก็แปลงเป็นแอปเปิลทองสวย โอ้ของเกิดเร็วมากๆเลยนะครับช่วงท้ายๆนี้ ปั๊บโอเคแอปเปิลทอง อ่ะได้เท่านี้ก็ดีเหลือเกินแล้วครับไป let's go เพื่อเราก็ยิงรัวๆนะครับ แต่ก็ยังฝ่าแหวกแนวเข้าฐานเขาไม่ได้เพราะเขามีธนูเทพมันเลยตึงเกมสักหน่อยแต่ว่าถ้าอยากจบเกมเร็วก็ Ender Pearl ได้นะครับผมไม่ว่ากัน โอเคถ้าเกิดมันนานเกินผมก็ควรใช้ Ender Pearl แหละครับเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะเพื่อจะบุกฐานเขานะ โอเคผมคิดว่ามันก็บุกยากเหมือนกันแหละถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งมีธนูเทพนะ ผมคิดว่าเราควรใช้ Ender Pearl นะครับอันนี้ต้องใช้จริงๆนะเพื่อจะยุติสงครามครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งเอาไปก่อน ทับช็อปนะครับ ปาบปาบปาบสัก2 เม็ดนะเผื่อปลาพลาด เส้น damage กินเข้าไปยา speed กินเข้าไป แล้วก็มีอะไรไหมไม่มีนะโอเค ก็ เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนเพื่อน Ender Pearl คนละลูกมะ Ender Pearl คนละลูกอะกูซื้อแจกเลยอะ <laughs> ซื้อแจกเพื่อนเลยนะครับผมจังหวะนี้ จัดไปไฟกระพริบ ปาไปโหลดนะครับเฮ้ยเราโดดฆ่าตัวตายแล้วยังไงฉันไม่ได้โดดฆ่าตัวตายหรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยมันล่อมันล่อมันล่อนะครับผมมันล่อมันล่อ นี่เรียบร้อยครับแตกไปครับผมแตกไปโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเอาอะไรมาตีผมวะเนี่ยเกือบแตกแล้วกู โอเคปลดอาวุธทุกคนได้แล้วนะครับผมในจุดๆนี้โอ้โหเดี๋ยวเราจะแลกอะไรจะแลกอะไรฮะไม่ดีไม่ดีนะเพื่อน ไม่ดีนะเพื่อนนะไม่ดีนะเพื่อนนะ <laughs> เรายึดฐานนายแล้วนะ แตกไปนะครับผมโอ้อเล็กขอบใจหลายๆเด้อ เราให้แอปเปิลทองนายเลยเพื่อน ให้แอปเปิลทองนายเลยไป โอเคเหลืออเล็กคนเดียวนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งแม่งวิ่งหนีออกจากนี้ไปแล้วตามมันไป มันจะไปไหนวะ ฮะมันไปไหนวะ นี่ครับต้องใช้ Ender Pearl นะครับถ้าไม่งั้นเกมไม่จบนะยากเกินนะครับยากเกิน คนสุดท้ายจะวิ่งไปไหนวะครับ มีเข็มทิศปะโอเค เข็มทิศอ่ะเหมือนเพื่อนจะทิ้งให้เราโอ้สวยเพื่อนสวย ไป let's go ไปเลยเพื่อนเลย อย่าตกเป็นอันพอนะครับ ทุบดิ โอเค ยา instant กินเข้าไป ยา speed กินเข้าไป สวยครับไป let's go ไปกัน อยู่ข้างหน้านี่แหละครับระยะ100 เมตรโอเค เพื่อนเราน่าจะไปฆ่าแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหธนูไฟธนูไฟมาอะไรกันเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้แหละเดี๋ยวมันเก็บเร็วเกินไปไหมคือแบบมันวิ่งมาเก็บของตรงกลางให้รูดของตรงกลางรัวๆนะครับใช่ปะ ไอ้ยา เอาแล้วว่ะชิบหายแล้ว Ender Pearl แล้วซื้ออีกมันก็แพงนะครับให้ตายสิ โอ้เดี๋ยวแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ ยิงผมไม่ปิ้วหรอกแต่มันเจ็บ ไงดีวะ ขว้างระเบิดไปหาแม่งแล้วกันนะครับ ปะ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 เครื่องยิงลูกระเบิดกูกลับแล้วแซ่บตุ้ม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 ระเบิดไปตรงคันหมดนะครับผม ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้ามันไปไหนแล้วปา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  <laughs> ขว้างระเบิดไปแม่งเลย จัดว่าเด็ดจริงๆนะครับ รัว นะครับผมไม่น่ารอดนะครับนี้ <laughs> มันบอกพี่เต้มึงไปเอาระเบิดมาแต่ใดเยอะแยะนะครับ มันช่างเป็นอะไรที่สวยสดงดงามจริงๆระเบิดลูกนี้ ผมพอใจที่จะยืนอยู่บนบล็อกแบบนี้มากกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปบล็อกอื่นแล้ว เพื่อนแม่งจะขุดให้ผมตกหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้นะ อยู่ไหนแล้ววะครับ เดี๋ยวนะ เข็มทิศมันบอกให้เรา เอ้าเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมเข็มทิศบอกว่ามันไปอีก100กว่าบล็อกแล้วครับ ใช้ Ender Pearl หนีเหรอหรือยังไงวะ น่าจะใช่นะครับ โอเค เรามีเครื่องติดตาม โอ้ก็ว่าอยู่อะไรวะ ขว้างระเบิดอัดฐานนั้น Stick of Truth เหรอยังไง ยังไงเพื่อน ยังไงฮะ ยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะกินก่อนนะครับผม โอเค กินก่อนนะครับ ธนูมันก็แรงสัตว์รัสเซียอยู่ ให้ตายเถอะ ไป let's go ไปเลยเพื่อน เลยครับเพื่อนๆครับยิงกูไม่เข้านะสิไม่เข้านะสิ เอาไง เอาไง เออ โอเค สวย ยังไง โอ้โห จะยิงแบบนั้นเลยเหรอ speed ก่อนครับ โอเค จากนั้นก็ instant damage ครับ สวยครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนนายไม่มีรองเท้ากันตกเลยเดี๋ยวนะ ยังไง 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 ยังไงล่ะฮะ ยังไง เฮ้ย ยังไง ยังไง ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ตายวะ โอ้โห แตกโคตรยาก คนนี้เขาโหดจริงนะครับ โอ้โห แตกยากเกินไปแล้ว โอ้โห ถ้ามันยิงโดนผมนัดเดียวนะ เมื่อกี้นะ ผมว่าผมแตกเลยนะ โอเคครับทุกคนนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ โอ้โห เกมนี้ยืดยื้อยาวมากเลยนะครับ โอเค เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โคตรเหนื่อย เขาโหดจริงอะไรจริง ไม่ใช้ Ender Pearl นี่กูไม่ชนะแน่ๆ